ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้ที่มักเบิ่ง YouTube ชาว YouTube นะครับ เอาฝากเบิ่งในเด้อพี่น้องช่องผัวอีก้อยนะครับ เป็นช่องใหม่ เปิดเปิดช่องมาได้มือสองมือแล้วล่ะครับ แต่ว่าบ่ทันได้มีวิดีโอลงเอ้าเรื่องราวของช่องก็จะเกี่ยวกับงานเกษตรและก็พวกรถไถนะครับ รถไถรถเกี่ยว การเฮ็ดงานของรถไถก็มีวิดีโอวิดีโอเฮ็ดงานของรถทงรถไถก็จะมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มี M แปดแปด อยู่กับผมเดี๋ยวผมจะมาบอกสู่ฟังว่า M แปดแปด ผมซื้อมาใช้งานเป็นไดนะครับซื้อมาก็ได้ประมาณจัก สาม สี่ ห้าเดือนนี่แหละพี่น้องก็ซื้อมาแล้วเฮ็ดงานก็พอเฮ็ดอยู่พี่น้องแต่ว่ามันอยากอืดพี่น้อง M แปดแปด ครับตัวเคยใส่รุ่นอื่นมาบ่ก็เคยใส่อยู่พี่น้องเดี๋ยวผมสิมาเว้าเรื่องไอ้รุ่นอื่นให้ฟังนำก็เป็นในของเครือของคูโบต้าเด้อพี่น้องเด้อเครือของคูโบต้าผมใส่มาอยู่ตอนนี้ใส่เคยใส่ แอล ซี เจ็ด มากับ เอ็ม หกสิบ มาคันนี้ก็เพิ่งได้ซื้อมาใหม่ครับสิมาเว้าสู่ฟังว่า M แปดแปด เฮ็ดงานเป็นจั่งใดนะครับถ้ามีโอกาสได้ได้ถ่ายทำตอนเฮ็ดงานก็จะลงอัปโหลดวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เอ้ามาเว้าก่อนเรื่อง M แปดแปด พอดี M แปดแปด อยู่เรือนมื้อนี้บ่ได้ไปหยัง M แปดแปด ซื้อมาได้ สี่ห้าเดือนเลขไมล์ชั่วโมงอยู่ก็ประมาณเกือบพันนะพี่น้องช่วงนี้หลังๆมานี่ค่ารถเป็นตาหน่ายพี่น้องร่องรถค่ารถเป็นตาหน่ายได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องสองเทื่อแล้วนี่บ่แพงแฮงบาดแต่ว่าซื้อมาใหม่ๆนี่รถนี่อยากอืดเด้อพี่น้องเด้อ M แปดแปด เด้อครับแต่ว่า M เก้าห้าโอ้ย M เก้าแปด กับ M เจ็ดห้า นี่ผมบ่ฮู้ตัวซีรีส์ใหม่ๆออกมาแต่ว่า M แปดแปด นี่อืดเฮ็ดงานเกียร์ไฮบ่ได้พี่น้องไถไถคันงานไถลงหางเจ็ดนี่ถ้าเฮ็ดเฮ็ดงานไถลงหางเจ็ดนี่เกียร์หนึ่งพอเฮ็ดได้พี่น้องแต่ว่าก็อยากเป็นหนักๆจักหน่อยแนวน้ำหนักตัวมันก็หลายนำเนาะบาดนี้เฮ็ดงานดันดินนี่เกียร์หนึ่งบ่ได้เลยพี่น้องดับคาตีนเลยพี่น้องป๋าขาดบ่ได้ผมก็ได้เฮ็ดงานเกียร์ห้าโลหกโลเนาะพี่น้องแต่ซื้อมาใหม่ๆนะก็อดใจบ่ได้พี่น้องเอ้ยได้แต่งบาดนี้รถก็ยังอยู่ในประกันอยู่ดอกถามว่าเบิดบ่ประกันก็บ่เบิดดอกพี่น้องแต่ผิดเงื่อนไขการรับประกันเขานะครับผม ได้แต่งอิหยังแหน่ เดี๋ยวสิเว้าสู่พี่น้องฟังเด้อพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้นี่รถนี่มาเฮ็ดงานเกียร์หนึ่งไฮได้แล้วหลังจากแต่งนะครับ ซื้อมาใหม่ๆนี่เฮ็ดบ่ได้เลย อดอดใจได้อยู่ประมาณสองอาทิตย์ว่าสิบ่เฮ็ดว่าสิบ่แต่งรถ ว่าอยากให้มันเบิดประกัน อดทนใช้จักสองปีซะก่อนว่าซั่น จั่งสิเฮ็ด จั่งสิแก้จั่งสิเฮ็ดอดใจบ่ได้พี่น้องเฮ็ดงานช้าหลายอืดพี่น้องรถอืดเฮ็ดงานแล้วบ่เป็น งานจากมื้อหนึ่งได้เฮ็ดเป็นมื้อครึ่งพี่น้องจั่งแล้วงานบ่ค่อยออกนะมันอืดเนาะแนวเฮ็ดงานเกียร์ห้าโลหกโลเนาะพี่น้อง มันไปช้ามาช้านะ บาดนี้ก็ได้มาแต่งนะพี่น้องเดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังอีก อี พี หน้านะฮะว่าผมเฮ็ดอิหยังมันไปแหน่เดี๋ยวนี้เฮ็ดงานเกียร์หนึ่งไฮสองไฮสบายพี่น้อง ลากดินไกลๆเกียร์สองไฮแล่นสบายเลยพี่น้องงานออกแบบหลายเลยพี่น้องเฮ็ดงานจากเฮ็ดสองมื้อก็สิกลายเป็นมื้อหนึ่งหรือมื้อกว่าๆนี่สินะพี่น้องเฮ็ดงานออกไวเดี๋ยวผมสิมาเว้าสู่ฟังว่าผมเฮ็ดอิหยังมันถึงเฮ็ดงานสิมาเว้าสู่ฟังสู่พี่น้องฟังนะว่าผมเฮ็ดผมเฮ็ดอิหยังให้รถแหน่แต่งอิหยังรถไปแหน่เฮ็ดหม้องแก้หม้องใดของรถมันถึงเฮ็ดงานได้ได้ได้เฮ็ดงานได้เกียร์หนึ่งไฮเกียร์สองไฮได้นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ก็ไถเกียร์สองไฮเลยพี่น้องแล่นผากๆรถอ่าดันดินก็สองไฮพี่น้องอ่าว่าลากหัวปลูกนี่มันบ่บ่ต้องไปเว้าดอกพี่น้องเนาะเพราะว่ามันมันแล่นไวบ่ได้งานงานผมมันก็เป็นงานให้ลากหัวปลูกนำล่ะจั่งว่าได้เอาคันใหญ่ขึ้นมามาแทนคันเก่านะ เอ็ม หกสิบ ตะกี้ลากหัวปลูกค่อนข้างยากนะครับก็ซื้อมากับผมตอนนี้นะรถสี่ห้าเดือนนี้หลังจากได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปแล้วเนาะพี่น้องสองเทื่อผมก็เริ่มขารถแล้วพี่น้องที่แรกก็บ่ทันกล้าขารถเจ้าของปานใดเนาะว่ามันยังใหม่เฟืองเฟิงอิหยังมันบ่ทันได้เข้าที่เข้าทาง หลังจากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสองเทื่อแล้วผมก็เริ่มขารถแล้วพี่น้องมีเท่าใดแล่นตำมีเท่าใดแล่นตำงานป่างานหยังก็ตำมาแล้วพี่น้องบ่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 แพงรถแล้วงานต่อยูคาไปเหมาออกมาเมื่อกี้นี่ก็ตำว่ามันว่ามันเบิดพุ่นล่ะคันเร่งก็ได้เนาะพี่น้องขารถมาอยู่ช่วงก่อนที่รถสิเบิดงานนี่ก็อยู่ประมาณสามเดือนพี่น้องมีหยังสึกหรอบ่บ่ทันมีหยังเด้อพี่น้องปกติเฟืองเฟืองก็มีหอนแหน่เป็นเรื่องธรรมชาติของมันเนาะก็บ่แม่นแบบแบบจนจนเกินเลยนะพี่น้องครับแต่ว่าซื้อมาจากศูนย์ใหม่ๆน่ะมีมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อคือซีลีนอยด์พี่น้องใช้รถได้ประมาณสี่ห้ามื้อซีลีนอยด์ตายพี่น้องสตาร์ทบ่ติดซีลีนอยด์คือตัวนี้นะครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับนี่คือซีลีนอยด์เนาะ ตายพี่น้องให้ช่างเขามาตรวจมาเช็คเนาะเนี่ยมันก็มีประกันนะครับ ช่างก็มาตรวจมาเช็คให้ เพิ่นก็ว่าเดี๋ยวเพิ่นสิเปลี่ยนให้พอรื้อออกมาพี่น้องขันโซลีนอยด์ออกมาเช็คค่ามัน ค่าหยังของเพิ่นล่ะทางเทคนิคเพิ่นใส่กลับเข้าไปใหม่พี่น้องติด เท่าเย็นนี่พี่น้องเพิ่นเอาอะไรมาเปลี่ยนให้ผมก็เลยว่าบ่บ่ทันได้เปลี่ยนดอกว่าซั่น เอาให้มันตายอีกซะก่อนจั่งเปลี่ยนก็บ่ทันตายพี่น้องเท่าเย็นนี่ก็บ่ทันตาย มันเป็นนำหยังบุพี่น้องก็บ่ฮู้คือกันเป็นนำกาวบ่ลงคือรื้อออกมาแกะออกมาแล้วสีมันจับกันแล้วมันหลุดออกแล้วมันใส่เข้าไปคืนแล้วมันล่ะ ไอ้ มันไหล ติดกันแล้วมันกาวมันลงแล้วมันปกติคือพี่น้องเอ้า ก็บ่ทันมีหยังพี่น้องซีลเซินก็ปกติคานหน้าก็ได้ตั้งแหน่เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ ตั้งบีบอัดแหน่น้ำหนักรถโตก็ อยู่ที่ เฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณสามตันห้านะพี่น้อง ประมาณนี้ ครับบ่หลุด แต่ว่า M แปดแปด ก็กันมากับมันมันก็จะมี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 เวทมาให้ก้อนเดียวเด้อพี่น้อง นี่นะครับแต่ว่าผมก็ได้ซื้อใส่แล้วนะครับ อ่ะ ซื้อใส่เป็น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 สองก้อนนะครับ มันมาจากมันมันจะของ M แปดแปด มันจะมีมาให้ข้างละก้อน M เจ็ดห้า จะบ่มี M เก้าแปด นี่จะมีมาให้ข้างละสองก้อนพี่น้อง ตอนนี้น้ำหนักมาซ้ำ M เก้าแปด แล้วนะครับ ก็บ่ทันมีหยังนะครับเครื่องเครื่องก็บ่ทันได้มีบ่ทันได้มีว่าจะเป็นจั่งใดนะครับ ครับ ดีพี่น้องก็ใช้ดีอยู่ แต่ว่าคันเดิมๆนี่อยากอืดพี่น้องใจสิขาด คนเด้อมันช้าเนาะพี่น้องรถก็ใจสิขาดคือกันดับคาตีนแต่ก็ได้เกียร์ได้ขนาดเกียร์หกโลพี่น้องไล่ดินยาวๆครับเดี๋ยวยังจะมาเว้า อี พี หน้าว่าผมเฮ็ดไปหยังไปเนี่ยที่บอกละเอียดเลยว่าเฮ็ดจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อรถ M แปดแปด นี่ ครับ แก้แนวใดแก้ปัญหาแนวใด ครับกับสิมาเว้าเรื่อง รถ M หกสิบ เนาะ M หกสิบ ที่เคยใช้มาเด้อพี่น้อง เรื่องรถ M หกสิบ กับ M สี่สิบเจ็ด นะครับใช้มาแต่กี้ตั้งแต่รุ่นบุกเบิกเนาะบ้านบ้านบ้านตุผมนี่รถยังบ่ทันหลาย ลางานกันสนั่นหวั่นเวิดพี่น้องแต่กี้ก็ได้ จนต่อยอดมา มาเป็น M แปดแปด ต่อยอดออกมาเป็นคันที่สามนะครับคันที่สี่คันนับรถเกี่ยวนะครับ ต่อยอดออกมาเรื่อยๆนะครับเอ้าพี่น้องรถคันนี้ก็ ส่งงวดปีพี่น้องบ่มีงวดน้อยเดี๋ยวคันพี่น้องอยากรู้จักก็เดี๋ยวจังสิอธิบายให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งว่าส่งงวดปีปีละจักบาท ผมเอาหยังออกผมเอาหยังแหน่จากจากจากร้านเพิ่นนะครับว่าผมซื้ออิหยังมาแหน่ แล้วก็ส่งงวดปีปีละจักบาทดาวหลายปานใดเดี๋ยวผมสิมาบอกให้ฟังใน อี พี หน้ากับ กับเรื่องแต่งรถนี่ล่ะพี่น้องให้รถมันเฮ็ดงานได้ไว ให้รถมันได้ไวกว่าเก่านะพี่น้องเนาะเอาเบิ่งคร่าวๆพี่น้อง ยางหลังก็ซ้ำกันนะครับซ้ำกันนำรถรุ่นใหญ่ ทั่วไปนะครับ ซ้ำพวก Ford ครับเป็นขอบสิบสี่ขอบ สิบแปดจุดสี่ สามสิบ นะครับยางหน้าครับเป็น สิบสองจุดสี่ ยี่สิบสี่ เป็นโอตานินะครับมาจากโรงงานมันจะเป็นยางโอตานิเอาพี่น้องเบิ่ง เป็นเรียบสาม สามเก่านะครับ เป็นยางฟาร์มก็เอิ้นยางเขาให้เขาผู้ยางเฮ็ดสำหรับเหมาะสำหรับ งานฟาร์มงานไร่งานสวนนั่นล่ะ ครับเป็นยางโอตานินะครับมาจากโรงงาน ว่ามันทุกคันนั่นล่ะพี่น้องยางที่มานำรถจะเป็นยางโอตานิก็ถือว่าเป็นเกรดในดีดีค่อนข้างระดับหนึ่งนะพี่น้อง อ้าว ไปถืออิหยังเนาะบาดแม่นสิแตกแล้วบ่ยางนี่ก็ได้หามันนี่ ตัวยูคาหักตัวยูคากินคือพี่น้องบ่ทันได้เฮ็ดหัวจุกใส่อยู่เด้อพี่น้องเสียวเสียวเด้ ใบ <coughs> ไอ้ไม้แล่นขึ้นนำกระทะดีดีนะครับเข้างานป่า พี่น้อง กะบ่ทันมีหยังเนาะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวจั่งสิมาเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้อง M แปดแปด นี่ เฮ็ดจั่งใดแก้จั่งใดรถจั่งขึ้นมา เฮ็ดงานเกียร์ไฮไล่ดินเกียร์ไฮ ครับ เฮ็ดงานเกียร์ไฮได้ไล่ดินเกียร์ไฮสอง ครับงานตำป่าตำตอก็ก็เป็นไฮหนึ่งงานไถก็เป็นไฮสอง หางสามนี่เป็นเป็นไฮสอง นะครับหางเจ็ดก็เป็นไฮสองนะครับพี่น้อง เกียร์สามนี่ก็ลองลองเบิ่งอยู่พี่น้องอยากจะ แต่ปานนั้นก็ยังอยากไปอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าเอารถบ่ได้พี่น้องเอารถบ่ทัน คุบรถบ่ทันพี่น้องมันไวโพดแหม ครับมันไวโพดก็อยากดันก็อยากไปอยู่พี่น้องไถก็อยากไปอยู่ แต่ว่าหั่นโอ้ยมันคุบบ่ทันดอกพี่น้องโตนบึ้ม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 ไปเลย ว่าเป็นเกียร์สองไฮนี่ล่ะ เหมาะสมที่สุดเลยล่ะผมคิดว่า นะครับเอา พี่น้องเดี๋ยวจังใดก็เข้ามาเบิ่งแล้วกดติดตามให้แหน่เด้อมีเรื่องราวดีๆหรือ ผู้ที่สนใจผู้กำลังสิสิเสาะหารถไถมักรถรุ่นใดอยู่ ในค่ายของคูโบต้านะครับเดี๋ยวจังสิมา อัพวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งอีก เป็นคลิปเป็นคลิปไปนะครับเอา เรื่องแต่งรถเรื่องแก้แก้จุดจุดอ่อนรถ นะครับเดี๋ยวผมสิมาลงใน อี พี หน้า ให้พี่น้องได้ฟังครับ ถ้ามีวิดีโอเอารถแปดแปดไปเฮ็ดงานก็สิ อัพลงให้พี่น้องได้เบิ่ง เป็นแนวทางให้พี่น้องที่กำลังมองหารถไถของเครือคูโบต้านะของรุ่นอื่นนี่ผมบ่ฮู้นะครับแต่ว่า ในเครือคูโบต้านี่ ผม ผมฮู้ก็ก็ฮู้ในระดับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเคยใช้มาสามรุ่นละพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวจั่งใดก็จั่งติดตามไป อี พี หน้าฝากพี่น้องแหน่เด้อเข้ามาก็มากดติดตามเข้ามาเบิ่งให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ครับ เดี๋ยวก็จั่งมีเรื่องราวดีๆก็สิอธิบายสิเว้าสู่พี่น้องฟัง นะครับ ครับเอา ครับก็ขอปิดคลิปไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะครับ ครับสวัสดีครับ